พี่ฝากทุกคนด้วยนะ
พี่ใหญ่จะออกจากตำแหน่งเลยเหรอคะ ฉันคือระพีธาดา คือสยามระพีโดยสายเลือด ฉันจะไม่ยอมแพ้ใคร โดยเฉพาะ มัน นี่เธอรวมหัวกันใส่ความลูกฉันใช่ไหม
หยุดเลยนะคุณเล็ก อย่าให้ฉันทนไม่ไหวนะ
ผมเป็นเขยของระพีธาดา สมัยเนี้ย เงินอย่างเดียวมันไม่พอนะ มันต้องมี connection ด้วย ผมให้ลูกน้องของพ่อไปคุยกับตำรวจให้แล้วครับพี่ใหญ่ แล้วครอบครัวของผมเนี่ยก็โคตรของ connection เลย อยากได้อะไรบอกมาเนี่ยผมจัดให้ได้หมดอะ
ผมจะเป็น ซี อี โอ คนใหม่ ไม่ใช่เพราะนามสกุลระพีธาดานะ แต่เพราะไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้ว ไม่มีอะไรจะพูด
ใครครอบครัวเดียวกับเธอเหรอ
น้ำไม่เคยลืมว่าน้ำเป็นลูกเมียน้อย ถ้ากรีดเลือดออกมา น้ำก็เป็นละพีธาดาคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แม้จะมีใคร ไม่อยากให้เป็นก็ตาม
คุณรู้ไหมเวลาผมมองไปที่สยามระพีผมเห็นอะไร ผมเห็นสยามระพี ล่มจมชิบหายในยุคของคุณ
วันที่สยามระพีล่มสลาย คนในระพีธาดาชิบหาย วันนั้นผมโคตรมีความสุขเลย
ในเกมธุรกิจความรักของผมไม่ควรเกิดขึ้น ผมว่ามันต้องมีสักทางที่ทำให้พวกเขายอมรับเราได้ แต่ผมจะทำให้เป็นไปให้ได้
คนเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาครับ แต่คนในระพีธาดาเนี่ย มีพรหมลิขิตให้เดิน
บางทีคนเราอ่ะก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบบ้าง เพราะมันอาจจะทำให้เราเจอสิ่งที่ชอบก็ได้ไง
ชีวิตคือการต่อสู้ค่ะ ต่อให้ชีวิตสู้กลับ เราก็ยอมแพ้ไม่ได้ เพราะปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มนะคะ
ฉันไม่ยอมให้ทุกอย่างมันจบที่รุ่นฉัน
ทายาทหมายเลขหนึ่ง เริ่มวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี ที่เดียว สมัครวันดีพรีเมียม ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป วันดี บนสมาร์ททีวีได้เลย